ไปส่งเปล่าลุง
ไม่เป็นไรขอรับ
เอ้ยไม่ใช่เจ้าจำเรื่องอดีตไม่ได้หรอ มาเดี๋ยวข้าช่วยให้เจ้าไปจำเรื่องอดีตได้
ท่านจะ
สมองเจ้าอาจจะกลับมาคืนเหมือนเดิมเดี๋ยวข้าจะไปปลุกเจ้าเองที่โรงพยาบาล หมอครับชุบขอเอ้คนนี้หน่อยครับเขาหลงยุค
กว่าคุณจะเดินไปถึงตรงนู้น
ลงบินที่ผมนะครับลงบินที่ผมเขาจำอะไรไม่ได้ครับมานี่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 
มีอะไรขอรับ
อ้าว
คนไข้รอตรงนี้
เลขอะไรเลขอะไร
กี่อัน
เลขอะไร
เอา
เลข
ห้าอัน
ท่านจะถามย่ามข้าหรือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ท่านแน่ใจนะขอรับว่าจะถามย่ามข้าขอรับ
ครับถามเนี่ย
เลขย่ามข้า เม็ดมะยมก้านยาวขอรับ ตัวต่อไปก็
ครับบอส
ตะขอเบ็ดอยู่ข้างบนแล้วก็อยู่ข้างล่างขอรับ
เฮ้ยมึงแปลดิมึงแปลดิ
ตะขอเบ็ด
ครับ
เลขเก้าเลขเก้าพี่มะยมก้านยาว
ตัวต่อไปก็ ตะขอเบ็ดอยู่ข้างบนแล้วก็ตะขอเบ็ดอยู่ข้างล่างขอรับ
คุณหมอครับมันถอด
69
เราชี้ให้เขาแล้วเรา
ขอมาอีกทีครับ
ขอรับข้าบอกแล้วไงขอรับว่าท่านจะถามเลขย่ามข้าจริงๆหรือ
ใช่ครับ
กระเป๋า
1 hour later.
อย่าเลยงั้นไม่ต้องเอาละ เจอกัน
ขอรับ